งูกับเพื่อนใครร้ายกว่ากัน
สวัสดีครับผมนายจิรรัตน์ม่วงเจริญครับเจ้าที่มูลที่ไปตึง อาสาแผนกประชาสัมพันธ์ประจำจุดลาดกระบังครับแจ้งว่าให้ไปจับงูครับพอเราจับเสร็จแล้วเนี่ยเป็นงูเหลือมขนาดพอสมควรใหญ่เหมือนกันนะครับที่พี่มูลที่เป็นคนไปจับมาแต่พอตอนปล่อยเนี่ยเขาก็เลยบอกเฮ้ยน้องลองลองปล่อยดูหรือเปล่าลองอะไรหรือเปล่าก็เลยลองปล่อยดูก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกันตอนนั้นนะฮะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเราเคยเห็นแต่เจ้าหน้าที่จับงูว่ามันตื่นเต้นหวาดเสียวแค่ไหนแต่เราไม่เคยรู้เลยนะครับว่าตอนปล่อยงูเนี่ยมันก็ตื่นเต้นหวาดเสียวไม่แพ้กัน
เขาขอมาไปนำก่อนเลย
นานถึงกับไหว้ก่อนนะครับไม่ได้กลัวเท่าไหร่ครับแต่ขอไหว้ก่อน
ถอยถอยมาเลยอย่างเงี้ย
อ่ะถอยถอยถอยเลยปล่อยงูนี่ไม่ใช่ธรรมดามันต้องมีการเคลียร์พื้นที่ก่อนไม่ได้เคลียร์พื้นที่ให้งูนะครับแต่เคลียร์พื้นที่ให้ตัวเองเพื่อจะได้กระโดดหนีทันไง จากเงื่อนธรรมดาที่แกะสะดวกสะดวกนะครับเวลานี้กลายเป็นเงื่อนที่แกะไม่ออกขึ้นมาทันทีถึงขนาดต้องให้คนมาช่วยแกะแกะไปก็ลุ้นไปเดี๋ยวมันพุ่งออกมาฉกมากัดเข้าแล้วยุ่งอีก เอาเอาแกะได้แล้วแกะได้แล้วเสียวอ่ะเสียวอ่ะวินาทีนี้เสียวสุดๆเลยมันจะพุ่งออกมายังไงออกมายังไง แปว ว้ายเอาเฮ้ยพี่มาทำตลกอะไรตอนนี้เพื่อนเขากำลังหวาดเสียวอยู่แกมาปล่อยมุกอะไรอย่างเงี้ยเอาดูสิเพื่อนนะตกใจนะโอ้โหเอาดูอีกที กำลังเสียวกำลังลุ้นงูจะพุ่งมาไหม
ความเนี่ยความลงเลย
แปว ว้ายตกใจ
ลงเลย
สรุปว่างูออกไม่ออกไม่รู้ครับแต่ว่าพี่คนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับสงสัยขับรถกลับบ้านไปแล้วมั้งขวัญหายหมดเลย
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
จังหวะเทแล้วเองตื่นเต้นอยู่ว่าว่า ออกมาไหมอะไรประมาณนี้ฮะเอามือมาจิ้มก้นนี้ฮะก็ตกใจปล่อยเลยทิ้งกระสอบวิ่งหนีเลย
ตอน เออทิ้งเลย
กรี๊ด ทิ้งกระสอบเลย
โถคุณเพื่อนอย่าเล่นแบบนี้สิมันตกใจเสียบุคลิก
ขอขอบคุณคุณจิรณัฐม่วงน้อยเจริญเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงเรื่องปล่อยงูขวัญกระเจิง